ชื่อครูสุคนธร จันทรกูล เด็กๆเรียกว่าครูแกะค่ะ ก็เคยสอนที่บูรณะรำลึกมานานแล้ว เมื่อตอนเด็กๆเรา ครูแกะนี่อยู่บ้าน ผู้การวิลเลียม เราเรียกผู้การนะคะ ผู้การวิลเลียม เชาวชูเวช ซึ่งเป็นคุณพ่อของอาจารย์มรศรี ผู้การวิลเลียมสอนภาษาอังกฤษ ที่โรงเรียนยุวราช ผู้การวิลเลียมก็จะมีข้อสอบมีแบบฝึกหัดมาให้ครูแกะ ทำด้วย แล้วมีที่บ้านผู้การนะคะจะมีหนังสือภาษาอังกฤษมากเลย รู้สึกว่าเราเนี่ยได้โอกาสที่จะอ่านภาษาอังกฤษและทำให้เราชอบภาษาอังกฤษ พอเราไปเรียนที่กรุงเทพ เราสอบเข้าได้ สอบเข้าไปเรียนที่มสวประสานมิตร เลือกวิชาเอกภาษาอังกฤษ แล้วก็จบวิชาเอกภาษาอังกฤษ แล้วสอบบรรจุก็เป็นครูวิชาเอกภาษาอังกฤษ ครั้งแรกที่โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม ก็สอนอยู่ที่วัดเขมาภิรตารามพักใหญ่เลย ต่อมาย้ายไปสอนที่โรงเรียนเบญจมานุสรณ์ ที่จันทบุรี แล้วช่วงนั้นน่ะปิดภาคก็ได้พบกับอาจารย์มรศรีซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบูรณะรำลึกในขณะนั้น เราสองคนก็เลยลึกถึงความรักของผู้การที่ดูแลพวกเรามาตั้งแต่เล็กๆ ผู้การนี่จะมีกิจกรรมให้เราทำอะไรด้วยกันบ่อยๆ หลายๆเรื่อง ผู้การเป็นคนพิเศษมาก เป็นคนที่พระเจ้าจัดมาให้สำหรับนำอะไรทุกอย่างที่ ดีที่สุดในชีวิตของพวกเรา รู้สึกว่าคิดถึงผู้การ ผู้การเนี่ย ทำให้เรามีความรู้สึกว่า โดยเฉพาะครูแกะรู้สึกว่าภาษาอังกฤษที่ผู้การให้เนี่ยเป็นของที่เรารู้สึกว่าชอบ ทำให้เราได้เลือกเป็นวิชาเอก แล้วเราก็ได้มีอาชีพเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ คุยกับอาจารย์มรศรีสักพักหนึ่ง แล้วก็เราก็บอกว่า คิดถึงผู้การเนาะ ผู้การเนี่ยเป็นเหมือนกับไปไอดอลในชีวิตของเรา ทำให้ครูแกะรู้สึกว่าเดี๋ยวจะกลับมาอยู่ที่สอนที่บูรณะรำลึก เพื่อจะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่บูรณะรำลึก ก็กลับมาตอนนั้นปลายปี 2544 มาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนบูรณะรำลึก ก็สอนอยู่จนกระทั่งปี 2562 เกษียณ นะคะ แล้วก็การที่เราเป็นครูภาษาอังกฤษตลอดมาเนี่ย รู้สึกว่า ตั้งแต่เริ่มต้นทีเดียวผู้การวิลเลียมเนี่ยเป็น ผู้ที่ให้ความรู้สึกเป็นแรงบันดาลใจอย่างยิ่งในการที่ทำให้เรารู้สึกว่าภาษาอังกฤษนั้นนะ เหมาะสำหรับการที่เราจะใช้ในการเป็นวิชาชีพเพราะว่าผู้การได้วางพื้นฐานไว้ให้ ชีวิตการเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ เมื่อมีการ นมัสการทุกวันศุกร์ พอใกล้กับเวลาคริสตสมภพประมาณต้นเดือนธันวา ก็คิดว่าเราจะทำอย่างไรให้เด็กๆสนุกสนานแล้วก็เข้าใจในเรื่องคริสตสมภพ เมื่อตอนอยู่ที่เก่านะเราก็จะเล่าเรื่องโดยการอ่านแล้วก็ ทำภาพประกอบ แต่เมื่อมาถึงที่ใหม่แล้ว ที่ใหม่อาคารจอยนี่สวยงามมีเวทีใหญ่ เหมาะสมที่จะมีการแสดงละครเพื่อเด็กๆจะได้เรียนรู้คริสตสมภพ ของจริง จากการแสดงจริงๆความคิดที่จะทำละครคริสตสมภพ นั้นได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์มรศรีอาจารย์มรศรีสนับสนุนในการหาเตรียมอุปกรณ์เตรียมชุดละครเตรียมกระบวนการต่างๆการเตรียมละครนั้นน่ะ ก็ต้องมีการหาตัวละครเด็กๆการหาตัวละครเด็กๆที่แสดงนั้นน่ะ ก็ต้องชื่นชมคุณครูอนุบาล3คุณครูประจำชั้นอนุบาล3นี้จะเป็นรู้จักเด็กๆดีเพราะเขาสอนอยู่เขาจะรู้ว่าเด็กคนไหนจะแสดงบทอะไรได้เพราะฉะนั้นการเลือกตัวละครนั้นครูอนุบาล3ก็จะเป็นผู้เลือกตัวละคร ส่วนเพลงและก็บทละครที่จะเป็นซีดีที่จะนำมาการฝึกซ้อมนั้นน่ะ ก็ได้รับความช่วยเหลือจาก ครูดนตรีสมัยนั้นอาจารย์สุภาคีนายจันทรกูลเป็นครูดนตรีที่สภาราชินีก็เป็นคนทำเสียงดนตรีเสียงพระคัมภีร์ลงมาในซีดี ก็เป็นซีดีที่นำมาฝึกซ้อม เป็นละครคริสตสมภพ ที่บทละครได้มาอย่างไรบทละครที่เป็นคริสตสมภพนั้น เรา อ่านพระคัมภีร์เราก็รู้ว่าพระคัมภีร์น่ะมีการพูดถึงพระกำเนิดของพระเยซู ใน พระคำมัทธิวแล้วก็พระคำในลูกาเราก็เอา พระคำต่างๆพระคัมภีร์ต่างคำพูดเหล่านั้นที่เกี่ยวกับ กำเนิดพระเยซูนั้นมาไว้ในบทละครแล้วก็มีเพลงประกอบ เพราะฉะนั้นบทละครนั้นก็จะเป็น คำพูดจากพระคัมภีร์คัดพระคัมภีร์มาใส่ในพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะได้พระคัมภีร์ไปด้วยในบทละครเหล่านั้น เมื่อได้บทละครแล้ว ถึงเวลาการฝึกซ้อม เมื่อถึงการฝึกซ้อม เวลาการฝึกซ้อมนี่สำคัญมาก คุณครูอนุบาล3เนี่ยจะช่วย ต้อนเด็กๆที่ได้รับการคัดเลือกแล้วลงมาฝึกซ้อม หลังจากอาหารเที่ยงของทุกวัน ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาก่อนเหตุการณ์ แล้วก็ซ้อมทุกวัน เด็กๆได้ฝึกซ้อมจากซีดีที่ได้จัดเตรียมเอาไว้ ซ้อมทุกวันที่เวทีเหมือนซ้อมจริง จนกระทั่งเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะจำบทละครได้ทั้งหมดเลย เราก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลย ที่เด็กๆได้เข้าใจได้เรียนรู้คริสตสมภพเขาก็ได้แสดงเอง เขาก็ได้พระคำเหล่านั้น สามารถจะเล่าเองได้ด้วย ละครคริสตสมภพของอนุบาลเป็นละครที่เกิดขึ้น พิเศษมาก เพราะแสดงโดยเด็กอนุบาล เด็กอนุบาลเป็นผู้เล่า และเด็กอนุบาลเหล่านั้นได้ฝึกซ้อม จนกระทั่งสามารถจะเล่าโดยที่ไม่ต้องดูบทเลย ขอบคุณครูอนุบาล ขอบคุณอาจารย์มรศรีและขอบคุณพระเจ้าที่ประทานให้เด็กๆ พระคำของพระเจ้านั้นอยู่ในใจของเด็กๆ จนกระทั่งทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นละครคริสตสมภพเด็กๆก็จะได้ทั้งเรื่องราวและข้อพระคัมภีร์ติดอยู่ในใจด้วย นั่นคือละครคริสตสมภพ ที่อนุบาลจัดขึ้นทุกปีค่ะ เมื่อครูแกะมา เป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนบูรณะรำลึก สมัยนั้นแผนกมัธยมและแผนกประถมนั้นได้ย้ายมาที่เขาเปช้อยก่อนแล้ว ส่วนแผนกอนุบาลยังคงมีการดำเนินการสอนอยู่ที่เก่าที่ใกล้กับหอนาฬิกา พอมีการนมัสการอาจารย์มรศรีมอบหมายให้ครูแกะเนี่ยนำนมัสการ ทุกเช้าวันศุกร์ ทุกเช้าวันศุกร์ ให้สอนเพลงของพระเจ้า แล้วก็เล่าเรื่องในพระคัมภีร์ให้เด็กๆ ในเวอร์ชั่นที่เป็นเรื่องเด็กๆ ครูแกะก็ได้ทำหน้าที่ สอนเพลงของพระเจ้า ให้แก่เด็กๆ แล้วก็ ต่อด้วยการเล่าพระคัมภีร์ ซึ่งใช้เวลาประมาณครั้งละ30 ประมาณ 30 นาที ทุกๆสัปดาห์ ก็รู้สึกว่า เด็กๆมีความสุขสนุกสนาน ได้ร้องเพลงที่มีท่าทางประกอบ และก็ได้ฟังเรื่องจากพระคัมภีร์ นั่นคือการที่เรามีการนมัสการ แผนกอนุบาล ตั้งแต่สมัยที่อยู่ที่เก่า จนกระทั่งมาที่ใหม่ก็ได้ใช้เวทีใหม่ในการทำกิจกรรมนั้น คือช่วงการที่นำนมัสการค่ะ ในวาระที่โรงเรียนบูรณะรำลึกดำเนินกิจการมาครบ 60 ปีในปีนี้ ขออนุญาตนำพระคัมภีร์ข้อหนึ่ง ที่ เหมือนกับการกระทำของโรงเรียนบูรณะรำลึก ในเยเรมีย์บทที่ 17 ข้อ 7 ถึง 8 พระคัมภีร์กล่าวว่า ความสุขมีแก่ผู้ที่ไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้มีความเชื่อในพระองค์ เขาจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งหยั่งรากลงไปยังริมธารน้ำ มันไม่กลัวความร้อนที่จะมาถึง ใบของมันเขียวขจีอยู่เสมอ มันไม่วิตกในปีที่แห้งแล้ง และไม่หยุดออกผล พระคัมภีร์มีอย่างนั้น ทำไมโรงเรียนบูรณะรำลึก ถึงดำเนินกิจการมาประสบความสำเร็จถึงปีที่ 60 มีองค์ประกอบหลายอย่างที่ตรงกับพระคัมภีร์นี้ ผู้ดำเนินการโรงเรียนนี้ บุคลากรทุกฝ่ายของโรงเรียนนี้ คณะครู คณะนักเรียน ผู้ปกครอง ทุกฝ่ายต่างก็ร่วมใจกัน ในการที่จะ มีใจที่จะนึกถึง พระคัมภีร์พระคุณของพระเจ้าที่ให้มีโรงเรียนนี้ ทำกิจกรรมทุกอย่าง ระลึกถึงพระคุณของพระเจ้า ให้พระเจ้าเป็นใหญ่ ดำเนินกิจการทุกอย่าง ได้อยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้า เมื่อโรงเรียนจะ ฝึกอบรมเด็กๆ ก็จะให้เด็กๆเหล่านั้นมีพระคุณของพระเจ้าอยู่ในจิตใจของเขา นอกจากได้ความรู้แล้วเด็กๆยังมีคุณธรรมต่างๆที่ได้โรงเรียนได้ปลูกฝังให้เขาไป โรงเรียนมีผลผลิตผู้ที่จบ ออกไปจากบูรณะรำลึกเป็นพันคนหลายสิบรุ่นหลายสิบปี เราจะเห็นว่า พระเจ้าได้ ให้โรงเรียนบูรณะรำลึกนั้นเป็นต้น แหล่งของการผลิตบุคลากร ที่มีคุณค่าของสังคม ผู้ปกครองทั้งหลายเห็นว่าโรงเรียนนี้ ฝึกอบรมให้ลูกหลานของเขา นอกจากจะเป็นเด็กที่เก่งมีความรู้แล้ว เขายังมีคุณธรรม ในจิตใจในการดำเนินชีวิต เขาจะดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง มีพระเจ้านำพาชีวิตของเขา จนประสบความสำเร็จ เหมือนกับโรงเรียนบูรณะรำลึก ที่จะทำกิจการทุกอย่างนั้น พึ่งพระองค์เจ้า ยึดติดอยู่กับพระองค์เจ้า เหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลึกลงไปในธารน้ำ ยึดพระคำของพระเจ้าปฏิบัติในทางของพระเจ้า และฝึกสอนอบรมให้ลูกๆของบูรณะรำลึกเป็นเด็กที่มีความรู้และคุณธรรม ออกมาเป็นผลผลิต ที่มีคุณค่าต่อสังคมและต่อประเทศชาติ ก็ขอพระเจ้าอวยพระพร โรงเรียนบูรณะรำลึก ที่ได้เป็น สถานที่ก่อ ให้เกิด บุคคลที่มีคุณค่า ของสังคมของประเทศ ขอพระเจ้าอวยพรในกิจการที่ทำนี้และขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกๆฝ่ายทั้งโรงเรียนนักเรียนผู้ปกครอง มีความเจริญขึ้น ในพระคุณและความรักของพระองค์เจ้า จะขออนุญาตพูดถึงพระคำนี้อีกครั้งหนึ่ง ความสุขมีแก่ผู้ที่ไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้มีความเชื่อในพระองค์เขาจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งหยั่งรากลงไปยังริมธารน้ำมันจะไม่กลัวความร้อนที่จะมาถึง ใบของมันเขียวขจีอยู่เสมอ มันไม่วิตกในปีที่แห้งแล้งและไม่หยุด ออกผล ขอบคุณค่ะขอพระเจ้าอวยพระพร
ครูแก่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แกเองจำเพลงเราจะเดินในทางของพระเยซูได้ไหมคะ
โอ้เรามาร้องด้วยกันเลยนะเราจะเดินในทางของพระเยซู โอเค one two three เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุขเราจะบินดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงเราไม่หวั่นไหวเราไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เย้ เย้